ฝึกแขนมาตั้งนานแต่ไม่ดีขึ้นเลย ต้องทำยังไง วันนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังฝึกแขนฝึกมือกันอยู่ แต่ว่าฝึกมาตั้งนานแล้วเรารู้สึกว่าไม่ดีขึ้นเลย ไม่มีแรงมากขึ้นสักที หรือขยับไม่ได้สักที เราก็เลยจะมาคุยและจะมาบอกกันนะครับว่าเราเจอปัญหาอะไรกันบ้างในการฝึกแขน แล้วทำยังไงให้ฝึกแขนให้ดีขึ้น วันนี้เรามี ห้า ปัญหาด้วยกันเอามาฝาก และเราจะแนะนำวิธีการจัดการปัญหา ถ้าใครมีปัญหาแบบไหนลองเอาไปจัดการกันดูนะครับ ปัญหาที่หนึ่งการออกแรงที่มากเกินไปขณะฝึก ต้องบอกเลยนะครับว่าแขนแล้วยิ่งโดยเฉพาะมือเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่เหมือนกับขาเหมือนกับก้น การออกแรงของแขนและมือเนี่ยต้องออกแรงให้เหมาะสม เราไม่จำเป็นต้องออกแรงให้เยอะที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้เรายิ่งเกร็ง แล้วก็จะไปออกแรงผิดอย่างผิดมัด เพราะฉะนั้นการฝึกนะครับลองกลับไปสังเกตดูว่าขณะออกแรงแขนและมือเรามีอาการพยายามออกแรงหรือพยายามเกร็งมากหรือเปล่า จริงๆไม่ควรจะมีอาการพยายามออกแรงนะครับ เพราะว่านั่นคือสัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าเราพยายามออกแรงมากเกินไป ถ้าเกิดขยับไม่ได้หรือไม่มีแรง เราก็พยายามเท่าที่มีแรงหรือเท่าที่แรงมือเคลื่อนไหวได้ เราก็เอาแขนข้างปกติมาช่วยเคลื่อนไหวไปก่อนในช่วงแรก ก่อนที่จะไปดูเคล็ดลับถัดไป เดี๋ยวพาไปรู้จักกับทีม ReBRAIN กันก่อนนะครับ
สำหรับผมและทีมงานที่จะให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมองอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ปัญหาที่สองที่เจอกันคือ พอเวลาเราออกแรงมากเกินไปต่อเนื่องมาก็คือเราจะใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นในการชดเชยการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวแบบนี้จะไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อเป้าหมายมีแรงมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะทำให้เราปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออันอื่นที่ออกแรงแทน ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเรากำลังยกแขน แล้วเรามีเกร็งคอบ่าไหล่ยักขึ้นเยอะ เรามีอาการเอี้ยวตัวบิดตัวเยอะ นี่คือการ compensate หรือการพยายามใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นออกแรงมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นลดลงครับ ออกแรงให้เบาลงน้อยลง แล้วก็ออกแรงเท่าที่เราทำได้ ปัญหาที่สามที่เจอกันคือกล้ามเนื้อหรือแขนหรือมือเรายังไม่พร้อมที่จะฝึกออกแรงเพิ่มกำลัง ปัญหานี้เจอกันเยอะมาก อย่างเช่น อาการเกร็งที่คงค้างอยู่ และเราพยายามออกแรงในขณะที่ยังมีอาการเกร็งอยู่ จะยิ่งส่งเสริมให้อาการเกร็งมากขึ้น และเราก็จะไม่ได้กำลังกล้ามเนื้อที่มากขึ้นในกล้ามเนื้อเป้าหมายเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกกำลังกายครับ ต้องเตรียมกล้ามเนื้อเตรียมสภาพของแขนให้พร้อมก่อน ยืดคลายให้ดี แขนควรจะมีลักษณะผ่อนคลาย และไม่มีการตึงตัวมากเกินไปทั้งด้านการงอ การเหยียด การกาง การแบนะครับ ปัญหาที่สี่ที่เจอกันที่ทำให้ไม่ดีขึ้นเลย คือหลายๆคนอยากให้คนไข้หยิบแก้วน้ำ หยิบกรวยไปเสียบฝากรวย ลักษณะการเคลื่อนไหวต่างๆที่เป็นกิจกรรมเหล่านี้ครับ บางครั้งเนี่ยยากเกินความสามารถของคนไข้ เพราะว่าการหยิบของหรือทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมเนี่ยต้องใช้การเคลื่อนไหวที่หลากหลาย อย่างเช่นการกางมือเพื่อไปหยิบของ การกำมือเพื่อหยิบของในมือ การยกแขนขึ้น การกางแขนออก ต้องใช้การเคลื่อนไหวที่หลากหลายมากเลยครับ ซึ่งถ้าคนไข้ไม่มีแรง การกระตุ้นให้เขาทำหลายๆอย่างพร้อมกันลักษณะแบบนี้อาจจะยากและไม่เหมาะสม ทำให้การฟื้นตัวช้าลง เพราะฉะนั้นควรจะลดการเคลื่อนไหวครับ ให้มีการเคลื่อนไหวในทิศทางเดียวก่อน หรือว่าอาจจะแค่หนึ่งหรือสองการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่ควรจะ สาม สี่ ห้า การเคลื่อนไหวเกิดขึ้นพร้อมกัน หรือถ้าเกิดว่าจะออกกำลังกายในลักษณะกิจกรรม ควรจะมีคนช่วยครับ ให้คนไข้โฟกัสกับการออกแรงในการเคลื่อนไหวลักษณะแบบเดียว ส่วนคนช่วยค่อยช่วยการเคลื่อนไหวอื่นๆเราจะกระตุ้นการกำมือแบมือกันนะครับ เดี๋ยวคุณปางออกแรงที่มือเป็นหลักนะ ส่วนแขนเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยเคลื่อนไหวไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะหยิบกรวยสีแดงก่อนนะครับอ่ะแบมือนะ แบมือเลย ขวาปุ๊บ หยิบกรวยสีแดงค้างไว้ ค้างไว้นะ กำมือไว้นะ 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 โอเค อ่ะผ่อนมือครับ ผ่อนมือลงได้ ปัญหาสุดท้ายนะครับ ปัญหาที่ห้าที่แขนไม่ค่อยดีขึ้นเลย คือการเริ่มต้นการฝึกแขนช้าไป การฝึกขาเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เพิ่งเป็นมาเลย ตั้งแต่เรายืนย้ายตัวนี่มีการกระตุ้นแล้ว แต่แขนเราวางทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานกว่าจะฝึก การเริ่มต้นฝึกช้าจะทำให้แขนฟื้นตัวได้ช้าลง นอกจากนี้การฝึกที่สม่ำเสมอทุกๆวัน เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับการฟื้นฟู ถ้าเราฝึกสัปดาห์ละหนึ่งวันหรือสัปดาห์ละสองวัน อาจจะไม่เพียงพอในการกระตุ้นให้แขนกลับมามีแรง เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือปัญหาที่ทางทีม ReBRAIN เราฝึกคนไข้ในการฝึกแขนมาแล้วเจอบ่อยๆเลย คือห้าปัญหานี้หลักๆใครมีปัญหาแบบไหนหาแนวทางแก้ปัญหาในวิธีการที่ผมแนะนำไปนะครับ แล้วเชื่อว่าพี่ๆจะมีแรงดีขึ้นแน่นอน การฝึกแขนต้องใช้เวลาอดทนและทำให้ถูกต้องให้เหมาะสมให้สม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าฝึกต่อเนื่อง หนึ่งเดือน สองเดือนต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ